Teacher front
ต่อไป
Front มันต้องออกเสียงว่าไงตอน
Front.
<laughs> Front skirt
Skirt.
Shoes.
ยังไม่เสร็จอยู่
Shoes.
นะคะเขาเรียนตัวนี้แต่ถ้า
Jumper.
ช่างเปิดเสื้อถักไหมพรม
ใช่เพิ่งเขียนไปเลยนะเนี่ยเสื้อถักไหมพรมเพราะว่าเพิ่งสอบ
โอ้ยในที่เรียนหนูก็กำลังเรียนอยู่
เพราะว่าเพิ่งสอบคำศัพท์อยู่ไม่ใช่ Jeans jeans จำไว้นะถ้าเป็นพวกกางเกงอะไรพวกเนี้ยต้องเติม
New Jeans
s นะ Trainers อันนี้ก็เป็นคู่เหมือนกัน Trainers
นี่มันคำศัพท์ที่หนูเรียนที่โรงเรียนที่บอกว่า
ง่ายเลยเนี่ยเซตเนี้ยทั้งเซตอะ Jacket jacket Different ต้องออกเสียงไงเนี่ยคำเนี้ย
Different.
Different <laughs> ตะวันฟังแม่ออกนี่เก่งมาก แม่อาจจะสำเนียงไม่เหมือนครูนะ แต่ตะวันเข้าใจแม่ใช่ไหม White white Wearing wearing โอ้นี่มันเซ็ตเสื้อผ้าเนี่ยมันก็
ว่าอย่างที่สงสัยใช่ไหม
ใช่ wearing สวมใส่หนูเขียนข้างล่างอีกคำหนึ่งได้นะคะลูก wearing อ่ะ มันจะอยู่เซตเดียวอ่ะ
เห็นใช่ไหมคะ
wearing
เห็นเนาะ
เห็น ดูอยู่ home
ของบ้าน
home
โอ้
ไป
ดีนะคุณครูบอกอังกฤษถ้าครูบอกไทยเราอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่า
Teacher ชน่าเป็นคนบอกใช่ไหม
ใช่
ใช่ เพราะถ้าบอกภาษาไทยนี่อาจจะ
House บางคนเห็น
house home
house บางคนเห็น home
yes yesterday
นี่แสดงเมื่อวาน
yesterday ใช่ เมื่อวาน Purple อ้าว
แบบหนึ่ง
ยังไม่เสร็จ
มันยาวอะค่ะ
Yesterday purple
สีม่วงสีโปรดหนูเลยหนูชอบสีนี้ที่สุด
ใช่หนูชอบสีม่วง Pair
จ้ะ
pair ที่แปลว่าคู่นะ
ไม่ทันแล้วค่ะแล้วก่อนแป๊บนึงนะคะ
อ้าว
Purple ต่อค่ะ
Pair
Pair ที่แปลว่าคู่ใช่ไหมคะ
yes rabbit
โอ้ไม่ทัน
bird
ไม่ทัน
บอกไว้ก่อนไง
มันจะไม่ได้
บอกไว้ล่วงหน้าไง bird chicken
หนูไม่ทันก็ไม่รู้นะ
chicken ก็ไปเรื่อยๆไง ทันก็ทัน ไม่ทันก็ทวนให้ Chicken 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 horse horse
ต่อไป
Like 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 ที่แปลว่าชอบอะ
ชอบ ไล่
อ่า like
แล้วมันมีขืนก็ไม่รู้นะบางทีลายก็แปลว่าเส้น
อ๋ออ๋อตรง like ต้องให้น้องภูผาพูดคำนี้ like like is like a book farmer
ฮะ
farmer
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 ตอนนี้คือ flower
farmer
flower
around
W A
around
R O
A R O U
มาม่า
shell shell หอย
คำนึง S หอย shells
อ่ะไอ้นี่ที่เกี่ยวกับปวดหัวปวดฟันปวดนี่เอามาให้หมดนะ
อ๋อ
H headache ใช่ไหมมันออกเสียงไงเมื่อกี้ที่เราเปิด
Headache.
เออ headache เพราะมีตัว D แล้วมาเชื่อมกับ X ใช่ไหมก็ headache แล้วก็ toothache ปวดฟันอะออกเสียงไงอะ toothache ใช่ไหม
Toothache
แล้วก็
ปวดหัวปวดฟันปวดหู
earache
E R H I
อ่ะ ear ก่อนแล้วก็เติมสี่ตัวหลังเหมือนเดิมอ่ะ
earache
ก็ เป็น earache
I A C H E เดี๋ยว E
ต่อไป brick it brick อันนี้เคยเรียนมาตั้งแต่นูนอนุบาล brick เนี่ยมีอยู่ในคำ